สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆ จ้า มื้อนี้ยายเอ๋ก็พาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวแลงอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้ยายเอ๋ว่าสิผัดกะเพราไก่ ยายเอ๋ก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้สิเป็นกระเทียมกับพริกจ้า ยายเอ๋ตำไว้แล้ว ยายเอ๋ใส่ถั่วที่มันเหลือจากมื้อวานจ้า มื้อวานนี้ยายเอ๋ก็ซื้อถั่วมาเฮ็ดกับข้าวเนาะ มันเหลือยายเอ๋เลยสิเอามาผัดกะเพราจ้า แล้วก็กะเพรายายเอ๋เด็ดเรียบร้อยแล้ว อันนี้สิเป็นหอมขาวจ้า นี่ไก่ยายเอ๋ก็หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้า มาพี่น้อง บัดนี้เฮามาทำการผัดกะเพรากันเลยจ้า ยายเอ๋ก็จะเอากระเทียมลงมาผัดจ้า ยายเอ๋ก็เอาไก่ลงมาผัดจ้า ขั้นตอนนี้หอมบักคักเลยจ้าพี่น้อง ผัดไปจนไก่เริ่มจะสุกแล้วจ้าพี่น้อง ยายเอ๋สิใส่ถั่วลงไปจ้า ผัดถั่วให้มันยุบจักหน่อยก่อนจ้าพี่น้อง ปิดฝาถิ่มไว้จักคราวก่อนจ้าพี่น้อง หม้อเดือดแล้วจ้า ถึงขั้นตอนนี้แล้วยายเอ๋สิขอปรุงเด้อจ้า ยายเอ๋ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่เกลือนิดนึงจ้า เพราะว่าตอนยายเอ๋หมักไก่ยายเอ๋ใส่เกลือไปนำแล้วจ้าพี่น้อง ใส่รสดีจ้านิดนึงคือกัน เป็นซอสฝาเขียวจ้า น้ำตาลนิดนึงจ้า ยายเอ๋ก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันจ้าพี่น้อง หลังจากที่ยายเอ๋ซิมเบิ่งแล้วพี่น้อง รสชาติโอเคแล้วจ้า ยายเอ๋สิใส่อันหอมขาว ผัดหอมขาวให้มันยุบจักหน่อยก่อนจ้า หอมขาวยุบแล้วยายเอ๋สิใส่อันใบกะเพราจ้า เป็นขั้นตอนสุดท้ายจ้า ผัดใบกะเพราให้มันยุบจ้าพี่น้อง ก็เป็นอันเสร็จจ้า ผัดกะเพราของยายเอ๋ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกันกับยายเอ๋จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า